ไปดูมอเตอร์โชว์ ก็ดูดีนะ
ใช่ตัวเลขดูดีค่ะตัวเลขมอเตอร์โชว์ปีนี้
ฮะ มอเตอร์โชว์ที่ผ่านไปเนี่ยน้องไว้
ยอดจองรถ
ผู้เข้าชมงานเนี่ย1,600,000 คนนะ ยอดจองรถเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง1 ใน 4อ่ะ
ค่ะ
27.5% น่ะ
ยอดจองรถอยู่ที่ 58,611 คันค่ะ
ไปจำนวนนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เพียง
5,173 คัน
เป็นรถยนต์ถึง
53,438 คัน
โดยที่ในจำนวนนี้เนี่ย
32.78% ของรถยนต์นี่คือรถ EV นะคะ
ที่เหลือคือรถยนต์ระบบสันดาปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สันดาปรวมถึงไฮบริดน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ไหม ไฮบริดน่าจะอยู่ในกลุ่ม
รถ
หลักอยู่แต่ EV จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างที่เห็นไปนี่แหละ
ค่ะ
และ 10 แบรนด์ที่มียอดจองสูงสุด โอ้ นี่ก็เบียดนะ โตโยต้าซึ่งก็มีรถยนต์สันดาปใช่ไหม
8,540 คันค่ะ
BYD EV เลย
นี่แหละรถไฟฟ้าเลย 5,345 คัน
Honda ซึ่งก็เป็นรถยนต์สันดาปใช่ไหมอย่างมากก็ไฮบริด
4,607 คัน
MG นี่
3,518 คัน
โอมิซูบิชิอันดับ 5 เลยฮะ
3,409 คันค่ะ
แล้วก็มีใหม่ๆอย่างฉางอันกับไอออนใช่ไหม
มี Great Wall Motor มี Isuzu แล้วก็มี Nissan
อ้าว แต่ยอดโดยรวมเนี่ยถ้ามองในแง่ของการจองถือว่าเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วนะ
27.5% ค่ะ
การบางกอกมอเตอร์โชว์เนี่ยเป็นงานแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นดัชนีชี้วัดอยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
อันนี้มันก็ชี้วัดเศรษฐกิจใช่ไหม ไหน ยังไง
อ๋อคุณผู้ชมบอกยอดจองมันจะไม่ใช่ยอดซื้อเพราะว่าไฟแนนซ์ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยว
ทำไม อ๋อเดี๋ยวไฟแนนซ์ไม่ให้เหรอ
<laughs> ไฟแนนซ์ไม่ผ่านอย่างเงี้ยไหมคะ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะ
แล้วเขาคืนไหม
<laughs>
ไม่อยากรู้
เงินจองใช่ไหมคะ
สมมติไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนค่าจองไหม
คืนเงินจอง
มันเป็นเหตุสุดวิสัยไฟแนนซ์ไม่ผ่านอ่ะ
เขาคืนเงินจองไหมน่าจะคืนนะหรือเปล่าคะ
คืนไหม ฮะ ไม่ต้องไปมอเตอร์โชว์หรอกซื้อโชว์รูมเนี่ยปกติมันเป็นยังไงใครเคยซื้อเกิดบังเอิญว่า
อืม
ไม่ใช่บังเอิญนะคนโดนเยอะนะ
อืม
ไฟแนนซ์ไม่ผ่านเนี่ยน้องไบร์ท
นี่ไงคุณผู้ชมบอกตรงกันเลยเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่อง ไฟแนนซ์ หรือสถาบันการเงินไม่อนุมัติก็ต้องยกเลิกการจองไป
อ๋อเหรอ อ้าว
อ๋อเทสลาไม่ได้ร่วมอยู่ในมอเตอร์โชว์ใช่ไหมคะ
ไม่10 อันดับมันยังไม่ถึง
หรือเปล่า
เขาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เห็นคุณผู้ชมบอกมา
นี่เขาเพิ่งเอารถไอ้เนี่ยรถที่นายกขึ้นไปยืนบนหลังคากระบะ
ค่ะค่ะ
เอามาโชว์ที่ประเทศไทยไม่กี่วันน่ะ
นึกออกค่ะ
ไอ้รถคันนั้นน่ะ เห็นแล้วอยากจะถอยมาใช้สักคันหนึ่ง
<chuckles> มันก็เท่ดีนะคะ
ขับออกไปเนี่ยทุกคนจะต้องมองเราในยามนี้นะ
ค่ะ
ถ้าได้เอามาขับไม่ใช่ รถไฟฟ้า ไอ้รถไฟฟ้าที่มันเป็นรถกระบะ
ที่ท่านนายกไปยืนนะคะตอนที่ไปเทสลา
เข้ามาโชว์ตัวในเมืองไทยอยู่ตอนนี้ เอาไม่ได้ส่งให้ทีมงานดูไม่เป็นไรหรอก แต่ โอ้น้องไบค์ขับออกไปนะมองกันทั้งถนน จริงๆเทสลา
ไป เชื่อว่าคนมอง
คือหน้าตามันเนี่ยโอ้โห
มันเหมือนรถถัง
เหมือนรถถัง นี่ถ้าเกิดขายดีๆวิ่งนี่คนนึกปฏิวัติ
เหมือนรถถังนะเอาจริงๆ
จริงๆ
<chuckles>
ไอ้ไปดูไอ้นี่สิไอจีของไอจีของซีอ่ะ เขาเหมือนไป
หรือไม่ก็ภาพเก่าตอนที่ท่านนายกขึ้นไปยืนเนี่ยนี่
ไม่แต่ว่ามันเอามาโชว์ตัวที่เมืองไทยเขาไป present อยู่ไม่ต้องเปิดเสียง
อันนี้ภาพเก่ามาได้แต่ตอนที่โชว์ในเมืองไทย
ลองดู คือนี่ถ้าเกิดขายดีวิ่งกันออกมาเนี่ย
นึกว่า
นึกว่าปฏิวัตินะ
<chuckles>
คือหน้ามันเหมือนรถถังเลย จริงๆ เดี๋ยวพี่ดู
ใช่ปีนี้เทสลาไม่ได้ร่วมงานมอเตอร์โชว์ค่ะแต่ว่าคงเอารถเนี่ยมาโชว์เนี่ยคุณผู้ชมบอก
นี่เดี๋ยวดูนิดหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเปิดเสียงไม่อะไรดูภาพไป นี่เห็นไหม น้องไบร์ทดูนี่
อ๋อเนี่ยค่ะเห็นไหมหน้าตามันเป็นอย่างนี้
นี่ ดูเถอะ นี่มันเห็นทรงหมดเลยนะ น้องไบร์ทคิดว่าถ้าวิ่งมาสัก20 คันบนท้องถนนเนี่ย ฮะ เนี่ยดูเถอะ
คนหันมองแน่ค่ะ
ฮะ ดูล้อเสียนไหม อยากขับไหม
อยากลองเหมือนกัน
กล้าขับไหม
มันใหญ่
เนี่ยดูข้างหน้าดิเนี่ย คุณเจษฐายืนข้างหลังเห็นไหมนี่คุณน้องดูข้างหน้า เนี่ย
<chuckles>
เทสลา
เหมือนรถหุ้มเกราะ คุณผู้ชมบอก
<laughs> ใช่ไหม
รถแบทแมนเหมือนรถของแบทแมน
อันนี้ข้างหลังแล้วเป็นรถบรรเขาเรียกว่ารถปิกอัพนะ
ค่ะ
รถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์อ่ะ
ไซเบอร์ทรัค
มันจะยาวกว่า
ค่ะ
นี่ จริงๆเนี่ย ถึงปิกอัพปัจจุบันก็ขึ้นไปยืนได้ น้องไบร์ท
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่มันดูแกร่งมากเลยนะ
ท้ายกระบะ